สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่เก้าเดือน กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เช้ามื้อนี้ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร กะที่ได้มานำเรียนราคางัว ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ นะครับว่าราคางัวของสนามเชียงหวาง ราคาเป็นยังไงในในวันอังคาร นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้กับเวลาประมาณ หกโมงกว่านะครับ มาฮอดสนามแต่เช้า นะครับ เพื่อที่จะนำเรียนราคางัวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับของสนาม ตอนนี้งัวกำลังเข้ามานะครับกะ ขึ้นลงไปอีกจักหน่อยก็จะนำเรียนราคางัวให้พี่น้องรับทราบครับ สวัสดีครับอันนี้งัวไผนอ <laughs> สวัสดีครับไอ้
ครับ
แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นครับ
ครับอยากได้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้สิบสี่ห้าพันครับ
เปิดไปแสนสี่หมื่นห้าพันเอาพี่น้องเบิ่งลูกมันลูกแม่เนาะครับเนาะ
ครับลูกซีไว้
ครับลูกซี่ไว้เปิดไปหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่ง
แม่กระท้องแล้วห้าเดือน
แดงองตรง แม่ท้องละห้าเดือนทับ
ครับซีไว้กันครับ
ทับ ทับซี่ไว้กันบ่ครับครับพี่น้องได้เบิ่งครับ ชม นี่ครับคือลูกมัน ลูกใหญ่ แม่คือกัน เอาพี่น้องเบิ่งแม่ครับบัดแม่ ท้องแล้วครับท้องแล้วเจ็ดเดือนแล้วครับอ่ะ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแล้วครับ ทับซี่ไว้
ตรวจแล้ว
ตรวจตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ่งครับนี่แหละครับ เปิดไป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันต่อรองหน่อยเนาะเอาเนาะ
ครับครับ
ครับผมนะพี่น้องสนใจ ก็สามารถมาติดต่อมาเบิ่งที่สนามเชียงหวางเขาก็ได้นะครับ หรือโทรตามเบอร์นี้ครับ
เบอร์
ครับผม ฝากเบอร์โทรได้เอา นี่แหละครับเบิ่งเอาแสนสี่หมื่นห้าพัน
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
เจ็ดเก้าหกห้า
เจ็ดเก้าหกห้าจากไสครับเอา
หอยเนียมลอยลอยเอ็ดครับ
ห้อยเนียมเหรียญเนาะครับเออมันหมาได้เอาเด้อสาธุครับผม
ฮะ
พี่น้องเบิ่ง
ถ้าลูกก็อยากได้หลายอยู่ด้วยครับ
ผมงัวงามครับมัน เอาสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้อยากเท่าไหร่ล่ะครับนี่
แม่ลูกครับ
ฮะใส่ลูกมัน
เจ็ดสิบห้าครับ
โอ้มันพุ่นนั่นตีลูกตัวนั้นปะเอาเบิ้งแม่นะครับเปิดเจ็ดสิบห้าครับ
แม่นครับ
ท้องไปครับ
สมได้สองเดือนครับ
ผสมไป สมสมหลอดหรือสมโต
สมหลอดใบครับ
สมใบตัวไหนพอมัน
พริกแดงครับ
กระทิ่งแดงนี่พี่น้องเบิ้งเอาครับ เปิดไปเจ็ดสิบห้าเจ็ดหมื่นห้าพัน นี่คือลูก ลูกแม่คือลูกเถิกเอา ลูกเถิก เจ็ดหมื่นห้าพัน เอาพี่น้องเบิ้งลูกมัน นี่ครับลูก ลูกเถิกครับ นี่แม่ผสมกระทิ่งแดงไว้เนาะครับเนาะ
พริกแดงครับ
พริกแดงบ่พริกแดงบ่พริกแดง ฝนก็จะเป็นตกแต่วัน <laughs> ผสมพริกแดงไปครับพี่น้องเมืองเจ็ดหมื่นห้าพันสามารถต่อรองได้นะเอาเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
โอ้พี่น้องนะเป็นตะไปเลี้ยงอยู่ คืออยู่เนี่ยครับฝากเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
เก้าหกแปดศูนย์ครับ
เก้าหกแปดศูนย์จากไสครับเอา
กุดชุมครับ
กุดชุมยโสธรเท่านี้เนาะเอามันหมาดาวเด้อ
ครับครับ
ครับผม อ่ะพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ อันนี้อยู่โซนงัวงามอยู่ สวัสดีครับไอ้ อันนี้แม่ลูกวะครับนี่ ฮะ งัว งัวคนละโตเนาะวันแม่ลูกเนาะ เอา เอาเบิ้งเบิ้งตัวใหญ่ครับเปิดเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ สี่เปิดสี่หมื่นพี่น้องเบิ้งนะครับเปิดสี่หมื่นบาท
กันนี่แม่ลูกแสนสอง
ในทับไหมครับตัวเนี้ย ทับทับหลอดหรือทับโต ทับโตบามันเนี่ยเนาะ เอาพี่น้องเบิ้งครับเปิดสี่หมื่นบาท ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้าเอาพี่น้องเบิ้งนะครับอันนั้น เปิดเจ็ดสิบห้า โทษนะครับ งัวปีหนึ่งงัวแม่เปิดเจ็ดสิบห้าโลกแจ็คพอตปะนั้นเอาให้พี่น้องเบิ้ง แข้งเบิ้งขาเบิ้งโตเบิ้งตนเบิ้ง งามครับงามสีแดงองตรง ครับพี่น้องสนใจก็สามารถมา ซื้อได้ครับที่สนามเชียงหวางหรือติดต่อ เบอร์โทรจะต่อไปนี้ครับ
เบอร์โทรยังกันซ่อนบอกคนนะ
เบอร์ศูนย์หกสอง
สี่สองหก
สี่สองหก
สามเจ็ดหกสาม
สามเจ็ดหกสามจากไสละ
อำนาจ
อำนาจเจริญเอามันหมานได้เอาเด้อสาธุต่อรองไหนคือเก่าเนาะเออนี่พี่น้องเบิ่งเอาได้นี่ เอออันนี้สี่หมื่นครับ ตัวนี้เจ็ดหมื่นห้า ตอนอยู่นี่คือส้นฝนกับลิ้นตัวบาท สวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้ อันนี้ตัวละเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้หกหาครับ
เออเบิ้งตัวนี้ก็นะครับเปิดไปหกสิบห้า หกหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเบิ้ง ได้ทับไปครับนี่
ครับแล้วครับ
ทับทับทับหลอนทับโต
ครับ เอส เค ห้าสองศูนย์
เอช เค ห้าสองศูนย์จักเดือนแล้วเอา
เดือนเต็มพอดีครับ
เดือนเตรียมเอ่อเคสเอห้าสองศูนย์
วันที่สิบมกรา
ครับผม เปิดไปห้าหมื่น
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเอา เอาตัวต่อไปเดี๋ยวเอา
ตัวต่อไปหาหมื่นห้าครับ
เออตัวตัวนี้คือห้าหมื่นห้าครับเบิ่งเอาเด้อ ตัวนั้นหกหมื่นห้าตัวนี้ห้าหมื่นห้าตัวนี้ท้องไปทับไป
พอครับแยกลูก
แยกลูกมานะครับท้องว่าง ห้าหมื่นห้า พี่น้องเบิ่งครับเป็นหนาน้ำเป็นเลี้ยงอยู่นี่ผมบอกไง สูงออกมาเท่าไรเอา
ร้อยห้าบวก
ร้อยห้าสิบบวกนะครับ ห้าสิบห้า ตัวนี้ห้าสิบห้าสามารถต่อรองได้นะครับ ตัวนี้หกสิบห้า เอาฝากเบอร์โทรนะครับถ้าพี่น้องอยากติดต่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหกห้าครับ
หนึ่งเจ็ดหกห้าขอบคุณหลายๆเอาเด้อ
ครับผมครับครับ
นะชมบรรยากาศไปเลยครับ บรรยากาศของสนาม ตะเสานี่ พี่น้องกับบ้านซื้อ นะ ชมบรรยากาศครับ
ไปฮอดบ้านครับครับข่อยเบี้ยวมาข่อยเบี้ยว ได้ท่าเดียวก็ได้ฟาดเก้าพันแล้ว
เอาพ่อลูกสวัสดีครับเอาเอาคู่นี้แล้วก็ตอนเนี้ย
จ้าจ้าจ้า มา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 โอ้ยมาแม่แม่แม่ลูกครับแม่ลูก <coughs> ครับ
แม่ลูกวะครับนี่แม่ลูกวะ แม่ลูก เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้แปดสิบสาม
เปิดไปแปดที่สามนี่ลูกแม่วะครับ
ลูกแม่ครับ
เปิดไปที่สามท้องบ้างไปประทับไปนี่
ท้องท้องว่างท้องว่างมาท่านไหนครับ
ท้องว่าง เปิดไปแปดที่สามครับพี่น้อง โอ้ไปแต่น้ำไปเลี้ยงอยู่นี่งาม เปิดไปแปดสิบสามนะครับ ให้พี่น้องเบิ้ง คัก เปิดไปแปดสามลูกลูกเถิกเบิ่งปะ
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแม่ ลูกแม่ของไผครับนี่
ฮะ
พอมันเด
พอมันบักบักบักเบักเชี่ยยัด
ฮะ เคเอส
สามหนึ่งอันเนี่ย
ต่อรองได้เนาะพ่อลุง
แมนแมนต่อรองได้ต่อรองได้
โอ้ยสามารถต่อรองได้งานเป็นตะไปเลี้ยงได้พี่น้องเด้อเบิ่งเอานี่แม่มันเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ครับ ศูนย์หก สอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดห้าสองเก้า
เจ็ดห้าสองเก้าจากไสครับพ่อลุง
ฮะ
จากไส
ยโสนี่แหละครับ
ยโสเอามันหมานะครับเด้อเดี๋ยวผมผมก็มักน้ำอยู่นี่เป็นตะน้ำไปเลี้ยงอยู่นี่
ครับผมครับผม ครับครับ
เอาเอาครับมันหมาเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ครับตอนนี้อยู่ส่วนง่วงงามอยู่ครับ
นั่นไปแท้นี่นั่น
ครับ
นั่นท้องเลย
เดี๋ยวก็ไป ย่างแกงน้อยกันครับลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราทายนะ
ผสมค่ะ
เราอยากทาย
สวัสดีครับ
นั่น
ค่ะ
อันนี้เมียลูกคือเป็น
อ๋อ
โนเอาเอา
สาวพ่อผสมค่ะ
โอ้โอ้ครับเอาเอาขออนุญาตนะครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าท้องไปครับ
ยังค่ะพ่อผสม
ท้องผสมนะครับตัวนี้ห้าสิบห้า
ทายไม่ให้ทายคนให้
นี่นะครับเปิดไปห้าสิบห้าต่อรองได้ครับผม
ต่อรองกันได้ค่ะ แม่นค่ะ
แปดสาม
แม่นี่เปิดห้าสิบห้าแม่นี่ได้อันอา
แม่นี่แปดสิบห้าค่ะ
แปดสิบห้าท้องแล้วบ่นี่
ค่ะ ค่ะผสม เอส เค ห้าแปดหนึ่งค่ะ
ผสม เอสเคแปดหนึ่ง
สบายสบายสบายกว่านั่น
จะเข้าเดือนที่เจ็ดค่ะประกันท้อง
แม่นสบายสบาย
เดือนประกันประกันทับแนวนะต้นเนี่ย
ประกันขาแข็งหมด ค่ะ
โอ้ยแปดสิบห้าครับ ราคาต่อรองได้คือกันมันบ่ครับ
แต่ที่ไหนนะมันซื้อมาหลายเนาะยังอยู่วางเนี่ย
นะพี่น้องเบิ่งครับติดตามน้ำไปเลี้ยงอยู่ มีแต่โตงามง่วงเหมือนนี่ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ศูนย์แปดห้าค่ะศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
เจ็ดห้าหกห้าค่ะ
เจ็ดห้าหกห้า
ไบโอฟาร์มนะคะ
จากไสล่ะ
ไบโอฟาร์มค่ะ
ไบโอฟาร์มจากไส
ค่ะ อยู่ยโสเฮาเนี่ยค่ะใกล้ๆ
เอาเอามันหมาเด้อล่ะเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาสวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้แม่ลูกบ่ครับ
บ่แม่นคนละตัวแม่สาว
คนละตัวบ่โอ้โอ้อันนี้มันตรงข้างคุณบ่ ตัวนี้อยากเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบ
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันบาท แม่สาวมันบ่
แม่สาวแม่สาว
พ่อผสมไปนี่
บ่ทันได้นึกพร้อมดอกครับที่มันอีก
โอ้โอ้แม่สาว
หลายเดือนอยู่
ครับพี่น้องสามหมื่นเจ็ดสามารถต่อรองได้เนาะครับ
ครับ ห้องไว้นั่นล่ะ
ครับผมครับครับครับเอา
ถ้ามีผู้อยากได้
อ่ามีผู้ใดไปเรียกเนาะ งามเอาฝากเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
เก้าสามหกหนึ่ง
เก้าสามหกหนึ่งจากไสครับผม
นี่อยู่เชียงหวางนี่แหละครับอยู่ใน
เอาเชื่อว่าสาธุขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพันมัน สวัสดีครับไอ้ ได้ไม่ได้โตครับมึง
สองตัวนี่น้ำกันมากันเลย
โอ้ โอ้ อันนี้อยากเท่าไหร่แล้วครับ
อยากสี่สิบห้าว่าท่าน
อยากสี่หมื่น โอ้ลองเบิ่งเอา ทับไปครับ ทับไป
ทับแล้วครับ
ทับทับปลอดหรือทับโต ทับโตว่ามันนี่บ่ จักเดือนแล้วครับ
สามเดือน
สามเดือน รับประกันท้องบ่นี่
รับประกัน
โอ้รับประกัน แต่รับประกันเหมือนดอกคาทกคาถอน
เออประกันหมด
ครับผมโอ้ สี่เปิดสี่ผาครับสามารถต่อรองเลยนะเอาเนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับถ้าพี่น้องสนใจโอ้
มากันบัดครับเดียว
เบอร์เบอร์โทรตามนั้นเนาะเอาเอาเอาตามตามโตแดงหน่อย ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อมันหมานครับ
เมียนได้พอโคมคือโคมโคมที่ปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวก่อน
โคมที่เห็นที่ปั๊มน้ำมันน่ะ
ผม
ว่าว่าเห็นที่ปั๊มน้ำมันนั่นไหม
โอ้ใช่ล่ะ
เมียนแล้วขายเหรอ
ขายแล้วบ่ไม่คือได้ขายเร็วด้วยเอาเอาดีจะดีใจน้ำในบ้านตะเศร้าเอาเดี๋ยวพ่อย่างอีกก่อน
โยโย่แล้วว่าได้เบิ่งน้ำเพิ่นซื้อ
วางไปงวดครับอยู่หลังแถวเฮียน
ก็ทบปูหนึ่งของพ่อนี่
ชมบรรยากาศ บรรยากาศที่สนามกันไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งงัว สวัสดีครับละ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อัน อืม เอาตัวนี้อยากเท่าไหร่ลูก
โอ้อยากเจ็ดสิบเจ็ดอยู่พ่อ
เจ็ดสิบเจ็ด
ครับผม
เมษาวะนี่
แม่สาวครับผสมแล้ว
ผสมผสมไผ่
ผสมซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ได้เจ็ดเดือนแล้ว
เดือนกับสิบมือครับ
เดือนกับสิบมื้ออ่า นี่มีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครบ ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ
อ่าครับครับให้ให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งได้ลูก ผสมวันที่สิบแปดธันวา
ครับผม
คลอดเมื่อไดล่ะ
ขอวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกสี่ครับ
เออครับผมเดี๋ยวให้คลอดเออนี่นะครับคอมัน
สี่ วาย ศูนย์เก้าหก
สี่วาย ศูนย์เก้าหก อยาก เจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสามารถต่อรองได้ลูกเนาะ
ครับสารต่อรองเลยครับ
ครับผมรับประกันค่าทกค่าถอนวัน
ครับผมรับประกันค่าทกค่าถอนครับ
ท้องบ่ทันรับเป็นบ่
ของประท่านรับครับ
เออเออเอาพี่น้องเบิ่งนะครับน่าต่อการไปเลี้ยงเอาฝากเบอร์โทรได้ลูก
แดงๆสวยๆ เบอร์โทรศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสอง
เจ็ดแปดสามสองเอามันหมันนะลูกเด้อสาธุ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่บ่ครับมาลงมา
เท่าไหร่มันก็ดีแต่ว่ามันขายบ่ได้
สวัสดีครับพ่อลุง
ครับสวัสดีครับ
อันนี้อัน อยากเท่าไหร่ครับเนี่ย
อยากแปดสิบห้าครับ
อยากแปดสิบห้า ท้องมันวัน
ครับผสมไอ้
ครับ ผสมผสมพ่อใด
อ่างไฟ
ยังอาจถือวางได้ตอนนี้
เออจอดจงอ่างไฟ
จงอางไฟเอาเอาให้พี่น้องครับผสมจงอางไฟเด้อนี่เด้อผสมจงอางไฟแต่จักเดือนแล้วครับ
อันเพิ่งสมเลยเดือนนี้ครับ
วันที่ยังก่อนอ่านกัน
ที่ห้าครับ
วันที่ห้าเดือนไหน
เดือนกุมภา
หากุมภาเขาก็ผสมครับ เขาก็ผสม ครับผสมวันที่ห้ากุมภา นะครับผมเอา อยากเท่าไหร่ก่อนเลย
แปดที่ห้าครับ
แปดสิบห้าพี่น้องเด้อ
ต่อรองใดครับ
พี่น้องสนใจเอาเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งลำตัวลำตน
ครับเบิ้งหูเบิ้งหัวครับ
อืม ครับแปดอยากแปดสิบห้าครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งไทยครับ
ครับไทยงามสวย
อยากแปดสิบห้าครับตัวนี้ เอาไปลูกไป อยากแปดสิบห้าครับสามารถต่อรองได้ พี่น้องเอาเบิ้ง พี่น้องพี่น้องสนใจกระโทร ตามเบอร์นี้ครับ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสามสามครับ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่ เก้าเก้าหนึ่งสามสามจากไสครับเอา
เสียนางครับ
เสนั่นจังหวัด
อำนาจครับ
อำนาจเจริญขอบคุณหลายๆนะครับมันหมานนะครับเด้อ
ครับ
ครับผม ผมอย่างต่อกันครับ เรื่องบรรยากาศสสวัสดีครับพ่อลุง อันนี้แม่ลูกวะนี่
แม่ลูกครับ
เอาอยากเท่าไหร่ครับนี่
หกหมื่นหกครับ
หกหมื่นหก
ครับผม
พอไอ้แม่ผสมอีกไป
ยังยังครับยัง
ยังยังเปิดอยากได้หกหมื่นหกครับ สนใจนี่คือลูกมันครับ ลูกลูกแม่ตัวนี้
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่พ่อใดครับลูกมัน
สมโต
ผสมตัวว่ามันเนี่ยเนาะ อยากหกสิบหกครับสามารถต่อรองได้เนาะเอาเนาะ พี่น้องเบิ่งเลยครับ สามารถต่อรองได้ อยากหกสิบหกพี่น้องเบิ่งเด้อเป็นตะน้ำไปเลี้ยงกัน กันแม่เจ้าน้อยก็ขึ้นอีกไปเสื่องอีกตัวนี้เนาะ
แม่น
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสามจากไสครับผม
ยโสครับ
ยโสเอามันหมานะครับขอบคุณหลายๆครับผมยางซ้อนครับ นะช่วงบรรยากาศไปเลยครับของสนามเชียงวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ นี่คือโซน โซนบนนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มาช่วงบรรยากาศของสนามไปครับ ย่างพี่น้องเบิ่งงัว สวัสดีครับ
จ้า
พ่อกันดีแล้วเข้า
จ้าพ่อกัน
มื้อนี้เนาะมาได้มาโค้นนี่บ่
จ้า
อยากได้เท่าไหร่ครับ
นี่บ่
ครับ
จะได้แปดหมื่นพอแล้ว
อยากได้แปดหมื่นต่อรองหน่อยเนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
อ้าวเบิ่งแม่มันครับแม่ท้องไป
แม่ท้องแล้ว
ทับจะเจ็ดเดือนแล้วอ่ะ
ได้สามเดือนน่ะ
สามเดือนเนาะเอาเอาเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่คือแม่ ลูกกับลูกแม่ แม่นแม่นหยังถือดากมันขาวๆ
แม่
น้องเบิ้งครับนี่คือเปิดไปแปดหมื่น สามารถต่อรองได้ครับ อย่ามาอาฝากเบอร์โทรนะ
จ้า ศูนย์แปดหกศูนย์สอง
ศูนย์แปดหก ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
จ้า
จากละเอียด
พนมไพร
พนมไพรเอามันมาเด้ออาเด้อ
จ้า จ้า
สวัสดีครับไอ้ แม่ลูก
ครับ
อยากสวัสดีครับ
เจ็ดห้าครับ
อยากเก็ตสิบหาเอาพี่น้องให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งก่อนอันนี้ลูกลูกอะไรเจ็ดเดือนแล้วครับ
สิบกว่ามื้อ
สิบกว่ามือเอานี่ลูกลูก ลูกเถิกตัวนี้ ไอ้สิบกว่ามือ ครับผมเอาให้พี่น้องได้เบิ้งครับ อยากหกสิบห้า เดี๋ยวลูกเดี๋ยว พอไทยให้พี่น้องเบิ้งไหม อยากสามารถต่อรองได้เนาะอ่านี่เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ยังก่อน
สี่ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้า
สี่ห้าห้า
ศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์ศูนย์หกสองจากไสครับอ่า
อุเราอุบลครับ
ครับอุบลเอามันหมันเด้อล่ะเด้อ
ครับ
เอาเอาเอาขออนุญาต นี่แหละครับ
เจ็ดห้า
ไปเก็ตหาต่อรองเลยนะครับนะพี่น้องเบิ่งเอาหน้าน้ำไปเลี้ยงนี่ลูกมันครับ สวัสดีครับเอา อันนี้แม่ลูกคนเดียวครับนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกอยากเท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดเราให้พี่น้องเบิ่งแม่แต่ก่อนแม่แม่แม่ผสมไป
บ่บ่บ่ลูกยังน้อยอยู่
โอ้โอ้โอ้
สิบกว่าหมื่น
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 อยู่ดีๆเจ็ดหมื่นเจ็ด เอาพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งรับตัวรถตดเอาให้พี่น้องเบิ่งลูกคนนั้น นี่ลูกตัวนี้ตัวน้อยเห็นป่ะครับ
ครับผม
เนี่ยแต่จังมือแล้วก็
สิบกว่ามือนี่ละ
สิบก็มือเอาเกิดไปเจ็ดสิบเจ็ดโอ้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 
ลูกถูก
เออ ห่วงลูกมัน
ครับอยากห่วงลูกเนี่ย
เอาฝากเบอร์โทรแนว
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์แปดแปด
ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์แปดแปด
หนึ่งศูนย์แปดแปด
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับผม
จากไสครับ
ตะการครับ
แต่การพืชผลมันหมานดาวเด้อขอบคุณขอบคุณอะไรครับ
ครับผม ครับ
นี่แหละครับเจ็ดสิบเจ็ดห่วงลูกแน่บ้างครับลูกมันหน่อยสิบกว่ามือ นี่ชมบรรยากาศครับ นี่คือทางส้นไป พอ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้มาจากตัวละมือเนี่ย
นี่แหละครับนี่
นี่บ่เอาตัวนี้ก้อนนั่นนี่อยากสไลด์พอนี่
นี่บ่ คู่นี่บ่
เอาเอา
หกสิบห้าครับ
คู่นี่หกสิบห้า
ครับ
ห้าแยกเด้
หาแยกกับตัวละสามกว่าเลยครับ
ตัวละสามกว่านี่เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนะพอเนาะ
เออตรงตัวนี้ก่อน
หกสิบห้าหกหมื่นห้าพัน เป็นคู่ด้วยครับบดตัวนี้ก็ตกวางสามหมื่นกว่าบาทนี่แหละ
เออ สามหมื่นพันไปแล้ว
อืมนี่นี่ตัวคือ นี่ตัวคู่มัน
ครับ
ตัวนี้ทับไปพอนี่
ครับแล้วครับม่านแล้วครับ
มันแล้วจะเดือน
ได้สองสามเดือนนี่ละ
ได้สองสามเดือน
สมมากับมือ
ผสมมากกับมือสมโตคือสมหลอดพอ
สมสมโตครับ
สมโตบามันนี่เนาะเอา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 
ครับ รอครับ
เนี่ย พ่อคุณพรประจำประจำอายุมันควรยื่นฝากเบอร์โทรพอเอ้ยบาทเท่า
ครับครับครับอยู่ดีมีแห้ง คนดีของชาติ
นะครับ
พ่อใหญ่บุญมี
พ่อใหญ่บุญมีจาก
ยังซุ่มยังซุ่มน้อย
ย่างซุ่มหน่อยเบอร์โทรพอ
ครับ ครับ ศูนย์ เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
พ่อใหญ่บุญมีบายดี
พ่อใหญ่บุญมี
บายดี
ยังก็บายดี <laughs> ม่วนข้างเดียวกับพ่อใหญ่เด้อเนาะเอามันหมาเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุ <laughs> จังหวัดกาญส้นไต สวัสดีครับ
นี่ครับอาจารย์
ท่านนายห้อย
ไหนครับ
เอาได้มาจากตัวมันนี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
งัวแม่บ่
พ่อเมียครับ
งัวแม่อยากได้เท่าไรเอา
อยากได้สามสิบเจ็ดแล้วครับ
อยากได้สามสิบเจ็ดต่อรองไหนเนาะเอาเนาะ
แม่นครับ
เออ งัวแม่สาว
แม่นความทับ
ห้องทับอยากได้สามสิบเจ็ด พี่น้องสนใจก็มาหามาหาเสียจอย
ครับ
<laughs> ฝากเบอร์ตัวนะเสีย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
สามศูนย์เก้าแปด
สามศูนย์เก้าแปด
ครับไม่จ้อย
เสียจอยจากบ้านพำใหญ่
ครับ
อำเภอเมืองสวงเข้านะครับเอามันหมานดาวเด้อ
ครับครับ
นี่ครับวันนี้ก็ได้มารายงานราคาราคางัวที่สนามเชียงบางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรให้ท่านผู้ชมได้ทราบราคางัวนะครับ ตอนนี้งัวราคางัวก็ลงนะครับจะว่าลงอยู่ พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งฮักแพงกันไปความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี กล่าวคำว่าสบายดี